ไอ้มึงไม่กล้าเรียกเหรอ
แล้วเขาก็ ใช่
กูกลัวเหรอวะ
กลัวแปลกกอ
กูไม่ได้เก่งอะไรหรอกมันมีแค่หมัดไฟผสมสายฟ้ามีรถ OC 6 คัน รวยมียาโดบ200ในตัวมีหัวไฟประมาณ80กว่ามีM100 100กว่ามึงจะกลัวอะไรมันวะกูถามหน่อย
เราก็ต้องทำตัวให้จนใช่ไหมเราต้องทำตัวให้ไม่มี
ก็มีเงินในตัวอยู่900,000กว่าเฮียมึงกลัวอะไรวะน่ะ
โอะชน เกือบเท่ละ น้อง ไปไหนอ่ะ
พี่ หนูไปนอนแล้ว
จะไปแล้วเหรอ
ใช่สวัสดีครับ ฝันดีล่วงหน้าครับ สุขสันต์วันครบรอบนะคะ
<laughs> ครบรอบอะไร
กี่ชั่วโมงนะ
ฮะ
3 ชั่วโมง นี่คุณลุงมาแล้ว
จะทิ้งพี่ไปอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย
ว่า
ใช่
เราเจอทีม ที่ไม่ถูกกัน
อุ้ย
ตั้งแต่รอบแรก
อือฮึ ทีมอะไร
เออ มังคุดละมุดลำไย
มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิว
อะไรอ่ะ
คิว
ชื่อทีมไม่ได้ เล่นมุกอะไรแต่เราเจอทีมนั้น
ทีมอะไร
ก็ทีมละมุด
ทำไม
ละมุดละมุดอะไรปะ ละมุดลำไย
มังคุด
เออมังคุดลำไย
มาเฟือง ไม่มีเหรอ
คือแบบว่า เอาจริงอ่ะขอให้เต็มที่นะเว้ยกับทีมนี้ผมบอกเลยว่า คือ ไม่ชอบคนในทีมนั้นด้วยเอาตรง
คือ
ที่ผมไม่ชอบเพราะว่า มันแบบดูถูกผมเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
ดูถูกก็ดีแล้วไงดีกว่าดูผิด
อ่ะ หมายถึงว่ามันแบบว่า เขาเรียกว่ามันว่าเราไม่ดีอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม คือแบบว่า ไอ้คนที่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะคือหนึ่งนะ มันหล่อกว่าผม
คนที่สองอ่ะ
สอง มันรวยกว่าผม
คนที่สามอ่ะ
หญิงชอบมันมากกว่าผม
คนที่สี่อ่ะ
อ่ะ
แล้วคนที่สี่อ่ะ
อ่ะเป็นคน
ไม่หมายถึงว่าคนเดียวเลยนี่ที่พูดถึงคือคนเดียวเลย
สรุปเขาคือใคร
เออเนี่ย มันเป็นทีมไอ้แปลกกอเว้ย
ฮะ
เออ ที่เราต้องเจออะ คือผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกคือแบบว่ามันพยายามอวดรวยแข่งกับผมอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่
แล้วลุงมึงเอาอะไรไปอวดกับเขาอ่ะ
อะไรนะ ผมตอนแรกผมพยายามอวดรวยไงแต่พอนี้ผมรู้สึกว่า สู้ไม่ค่อยได้ใช่ไหมผมก็เลยแบบว่า ไม่อวดเลยผมเลยกลับกลายอวดจนโชว์มันเลย
โอ้เยี่ยม
นี่มันน่าจะเครียดแล้ว
เยี่ยม
ตอนนี้มันเครียดแล้วเพราะว่ามันทำอย่างกูไม่ได้ไง
อ่าสวย
เนี่ยมันท้อละเริ่มท้อละมันทำอย่างกูไม่ได้ไงมันเครียดละ
แล้วไงต่อ อ่าฮะ อ่า
เมื่อกี้ที่
ตอนนี้มันบ่นว่า
เขาพาไปซื้อ
ไอ้เหี้ยทำไงให้รวยวะเอ้ยไม่ใช่ทำไงให้จนวะอะไรเงี้ย คือแบบว่าจะขายรถมันจะขายรถ OC ก็ไม่มีแบบใครซื้อมันอีกเพราะว่าอะไรอ่ะแม่งขายแพงไงคือมันซื้อมาแพงมันก็ขายแพงใช่ปะล่ะ
อือฮึ อือฮึ
มันก็หนักใจไงว่าไอ้เหี้ยถ้ากูมีรถ OC ปุ๊บ กูว่ายังเป็นคนจนไม่ได้เว้ยอะไรเงี้ยเออมันก็เครียดละมันจะขายรถ OC ยังไงวะอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ไอไปทำให้เขาแค้นอีกอะ
ทำ
ลุง
ไปเหอะน้องสาวเหนื่อยละ
อะไรวะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ถามสันติเนี่ย
ทำไมวะ
ลุงเขาไม่ให้หนูผมเรียกที่รักอ่ะ
ไอ
พี่ขนมให้ผมเรียกที่รักตอนหน้าแปลกกอ
อ๋อแล้วไง
ก็ไม่กล้าทำอะ
ไอ้มึงไม่กล้าเรียกเหรอ
เขาก็ ใช่
กูกลัวเหรอวะ
กลัวแปลกกอ
กูไม่ได้เก่งอะไรหรอกมันมีแค่หมัดไฟผสมสายฟ้ามีรถ OC 6 คัน รวยมียาโดบ200ในตัวมีหัวไฟประมาณ80กว่ามีM100 100กว่ามึงจะกลัวอะไรมันวะกูถามหน่อย
เราก็ต้องทำตัวให้จนใช่ไหมเราต้องทำตัวให้ไม่มี
แล้วก็มีเงิน ในตัวอยู่900,000กว่าเฮียมึงกลัวอะไรวะน่ะ มันไม่มีอะไรสู้มึงได้เลยนะกูพูดตรง
คือผมต้อง คือเราต้องทำตัวให้มันไม่มีใช่ไหมลุง
มันจะเปิดศึกกับมึงอ่ะ แก๊งมันก็ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยตัวคนเดียวไอ้สัสมึงยังมีแบบโลเปสอยู่มึงกลัวอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขารวยอ่ะผมกลัวความรวยของเขา
โอ้ยเหี้ยความรวย
ปวดหัว
รวยแล้วไงวะ
จะกลัวอะไรพี่ก็รวย อืม
เฮ้ย
<laughs> รวยอะไรคะ
นี่น้องค่ะน้อง
มานะ นั่นแหละเราเจอทีมมันเป็นทีมแรก
รุ่นน้อง
ก็ไอทีม ถ้าเดาไม่ผิดนะ จากการคาดเดาเพราะว่ารู้สึกว่า ไอทีมที่เราจะต้องเจอแบบว่ารอบที่สองอ่ะไอพวกเนี้ยมันกำลังฝึกซ้อมอยู่เว้ยโดยการเป็นตำรวจฝึกยิงล้อยิงอะไรกันอยู่พวกเนี้ย
อือฮึ
กูคิดว่าจะต้องเจอมันรอบที่สองแน่นอน ไอพวกเนี้ยกูก็ไม่ค่อยชอบหรอกเอาจริงนะ คือแบบว่า
แต่ถ้าเรา ตอนนี้เราต้องมีหนึ่งอย่างที่เราจะต้องกลัว
นะ กลัวอะไรวะ
กลัวรถ
กลัวทำไมวะ
มึงยืนกลางสี่แยกคุยกันทำไม
ใช่เขาไม่ชน เอาอันนี้ฟุตบาทจอดไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
หนูใจสวย
ตามใจนะครับโอ้โห
เออนั่นแหละไอทีมที่สองที่เราต้องเจอนะกูคาดว่าน่าจะเป็นทีมพวกแบบว่ารวมตังกันแบบว่าซื้อของแดกอะไรเงี้ยเออ แบบพวกแบบว่าไม่มีปัญพวกทีมคนจนน่ะไม่มีปัญญาซื้อของกินแพงๆอ่ะแม่งแบบแดกแต่พวกแบบปลาย่างอะไรเงี้ยไอพวกนั้นแหละ
อือฮึ อืม อือฮึ
ไอพวกทีมปลาเผาเหี้ยอะไรนั่นน่ะไอพวกทีมคนจนน่ะเออ คือแหละทีมนั้นแหละเราอาจจะต้องเจอพวกมันแต่มันไม่ได้กังวลในอะไรหรอกเชื่อดิ ประมาณนั้นแหละเอาจริงเอาแค่คิดแค่สองรอบก่อนเพราะว่าเราอย่าเพิ่งไปคิดถึงแบบว่ารอบ เอาอย่าเพิ่งไปคิดถึงรอบสี่ทีมรอบชิงอะไรเงี้ยเอาแบบผ่านสองรอบนี้ไปก่อน น่าจะแบบว่าถ้าเราผ่านสองรอบนี้คือแบบว่าเราจะเข้าสี่ทีมสุดท้ายเลยไง
อือฮึ
ประมาณนั้นแหละ
โอเค
คือดูจาก line up ของทีมเราบอกเลยว่าตึง ยอด
เยี่ยม
ใช่ แล้วก็ตอนไปแข่งอ่ะเตรียมไปกล่องชุบตัวฟรีไว้ด้วยนะถ้าเราล้มเราก็ชุบตัวฟรีไปเลย
อืม
ประมาณนั้นแหละ ก็แอบแอบชุบหน่อยแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวเขาเห็น
ได้
แอบชุบหน่อยมีเปล่ากล่องชุบตัวฟรีอ่ะได้เติมกาชาเปล่าไม่มีเดี๋ยวให้ แสดงว่าไม่มีสินะเงียบๆอย่างนี้ธรรมดาพี่มันแบบกาชาพี่มันเยอะอะไรเงี้ยพี่เติมมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ให้เดี๋ยวไว้ให้
เสียงขนมเหรอ
ค่ะ
ขนม
สวัสดีค่ะลุง
จะทำอะไรหรอก
คุยกับลุงค่ะ
คุยเรื่องวางแผนไงยิงปืนเสาร์นี้
อ่า
ว่าเราจะแบบว่าเล่นเกมบุกยังไงเกมรับยังไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยิงใครก่อนใช่ใช่ต้องวางแผน
ฮัลโหลเคลิจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่อะ
แผนของเราคือตายสองยืนสามโอเคปะ
อือฮึ
ไม่มีประโยชน์ปล่อยตายโอเคนะ
อืม
ใครไม่ฟังก็ช่างแม่ง
อือฮึ
แผนของเราจะเป็นแบบนั้นตลอดโอเคก็คือเดี๋ยวเราจะเอาอย่างนี้แผนของเราคือเราจะให้แบบคนที่แบบมีความไวที่สุดเพราะว่า คนที่จะมีความไวที่สุดคือเป็นเด็กถูกไหม
อืม
เด็กเนี่ยมันจะแบบคล่องแคล่วว่องไวถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นปุ๊บเราส่งไปไม่ให้มันไม่ต้องให้มันใช้ปืน ให้มันใช้แค่พวกแบบว่ากระทะพออะไรเงี้ย
มิเกล โอเค
หลบเอา
อือฮึ
สไลด์สไลด์หลบสไลด์หลบพุ่งอะไรเงี้ย แล้วหลบพุ่งเข้ากล่องเข้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะให้มิเกลมันเป็นคนทำเพราะไอ้นี่มันยังเด็กเด็กหน่อยอยู่อะไรเงี้ย
โอเค ดี
โอเค
ขนมหนูทำอะไรต่ออะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็จะไปพักแล้วค่ะมา
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนหนูไม่มีแก๊งหนูจะทำอะไรต่อ
อยู่ ทำตัวว่างๆวันๆค่ะมา
โอ้ยไปถามอะไรเยอะเลยมันไม่มีแก๊งหรอกป้า ไอเนี่ยมันกระจอกต่อยก็กระจอก
เออ
จะไปมีแก๊งได้ไง
ไม่แค่ถาม ไม่ได้ถามเฉยๆว่าแบบว่าจะทำอะไรต่อเฉย
โอ้ย ใช่ลุงพูดถูกหนูกระจอก
นี่ ไงเขาถึงไล่มันออกมาไงไม่เห็นหรอ
กูลาออก
เนี่ยโอ้โหทำฟอร์มลาออกไอ้ เขาไล่ออกทำฟอร์มลาออก
อย่ามาว่าลูกหนู
ไม่ได้ว่าก็บอกตรงๆไงทำฟอร์มลาออก
ลุงกูไม่มีอะไรดีเลยถ้ากูไม่มีตังค์ก็คือไม่มีอะไรดีเลยเข้าใจปะไม่มีก็หุบปากไป
ไล่ออก เพิ่งรู้เหรอเพิ่งรู้ตัวเหรอ
เอ้า
รู้ตัวเหรอเนี่ย
มันโดนด่านิดๆก็จอกเหมือนกันไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่เรากระจอกเรายังฟาร์มไงไอ้นี่ไม่ฟาร์มเลย
ไม่ฟาร์ม
เอ้าเขาฟาร์มกาชา ถ้าคนมัน rich มันฟาร์มอะไรก็ได้
ฟาร์มกาชา ซื้อกาชาไปมันก็ไม่เปิด
ฮะ
รวยได้ยังไง
ซื้อกาชาไม่เปิดแล้วให้ใครเปิดอะ
ไม่ให้ใครเปิดด้วยมันเก็บไว้นะเก็บทำพระแสงอะไรไม่รู้
จริงเหรอหนู
ซื้อกาชาไป8,000มัน
โอ้โหหนูซื้อมาให้มันเปิดมันยังไม่เปิดเลยค่ะ
เก็บไว้ในตู้กูงง
หนูซื้อกาชาไว้ทำไมลูกแล้วไม่เปิดอะ
เนรคุณ
ไม่หนูซื้อ
มันบอกงี้
ทรราชแผ่นดิน
มันบอกว่าปวดตาแม่งบอกเปิดกาชาปวดตากูงงเลย
ก็เปิดอัตโนมัติเหมือนเงี้ยลูกเปิดแบบ
มันเลยไม่เปิด
spacebar ค้างอย่างเงี้ย
เอา
ค่ะมา
เดี๋ยวมัน คือคนมันไม่อยากเปิดมันก็หาเรื่องไปงั้นแหละ
ไม่ได้นอนละ
คือแม่งแบบว่า
ไม่อยากเปิดแต่ก็ยังซื้อ
คือแม่งแบบพอเปิดปุ๊บปวดตาพอบอกให้หลับตาปุ๊บ
ไอ้จักรยานเรา
เจ็บหู
<laughs>
แต่ของมันไม่มีอะไรพอดี
น้อง
อย่าว่านอนได้ไหม แล้วหนูจะทำแก๊งอีกไหมอ่ะมันใจวิววิวเพราะไม่มี Twilight อ่ะมันต้องมี Twilight ดิ
หืม
หนูไม่ทำ Twilight ใหม่หรอแบบ new gen เนี้ย
เป็นตำรวจหมดแล้วมันเป็นตำรวจหมดแล้วทำไมไร
ทไวไลท์
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะมา
เฮ้ยว่าไงมู่
ต้องแบบว่าเป็น Twilight new gen
มากับใครอะแฟนเหรอ
เราจะได้ไม่เหนื่อยมากขึ้นนี่ก็เป็น Genesis new gen เกือบแก๊งทั้ง
มากับ แฟนเหรอ
ไหนแฟน
แก๊งแล้วเนี่ย
เนี่ย
ไหน
โอ้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
จะบ้าเหรอ
แต่อย่างว่าเนาะไม่มีใครจริงใจเท่าเราเนาะ
<laughs> ค่ะ
ไม่จริงจังไม่ใช่จริงใจแบบว่าบางทีเราอาจจะจริงจังกว่าหลายๆคนอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะมา
แล้วมิเกลอ่ะ
มิเกล ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูโทรหาก็ไม่ติดต่อกลับ
ลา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 
น้องจะไปนอนยัง
ฮะ
ไม่นอนแล้วเพื่อนโดนตี
เอาสจิมาเป็นน้องเหรอสจิแกนี่ไปทั่วเลยนะ
ชัมบลามันเฮบลาฮอ
โอ้
มันฟอร์ไฟฟรีเดอะโฟร์ไฟ
แม่มันอยู่ไหน
คีบลูกหน่อย
แม่รู้ยังว่ามีพี่สาวคนใหม่อ่ะ
หนูเป็นผู้ชาย ยังไม่ได้ฟ้องแม่ต้องฟ้องแม่
ทอง นี่มันลูกไอไลน์นะเนี่ย
อ้าวเหรอคะ
พี่สาวมันเราชื่อลาย
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่
เป็นไรเนี่ยพี่เป็นไรเนี่ย
แปลกๆแกอย่าบอกนะว่าแกมาจีบขนมหวานนายซันจิ
มึงอยู่ไม่สุขเลยนะ
ไม่เป็นน้องไง
พูดแล้วนะว่าไม่จีบ
เอ้า เอ้า
รับผิดชอบคำพูดตัวเองเลยนะ
เป็นไรพี่
รับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วยนะ
แล้วถ้าบอกว่าจีบอ่ะต้องรับผิดชอบไหมอะ
แต่ขนมหวานไม่ชอบคนปัญญาอ่อนนี่หว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นต้องเป็นห่วงก็ได้
เอ้าไม่ปัญญาอ่อน
ท้องว่ะโอ้แม่
พี่เขาว่าเจ็ด
พี่น้องปัญญาอ่อนเหรอ
ส่วนจุดดำอ่ะ
อะไร
น้องปัญญาอ่อนเหรอ
อยู่คนเฮียอะไรจะเดินมาอยู่ตรงหน้าแล้วก็พูดว่าฟาดิโฟดิโฟดิฟาดิฟาดิโฟนั่นน่ะ
ปล่อยไหมล่ะ แล้วถ้าเจอมันอ่ะ ถ้าเจอมันเราไม่พร้อมเราแพ้
ฮะ
คนปกติเขาทำกันหรือเปล่า
ไม่พี่เขาไม่รู้ไงว่าหนูอยู่ดาวอังคารใช่ไหมบอกมาพี่ไป
ปล่อยเขาไปเถอะพี่ บอลเจ็ดทั้งประเทศ
<laughs> ดาวไหหลำก็ไม่รับแกตอนเนี้ย
อือฮึ
มันโคมากเลยโอ้
บัตโฮคือเฮียอะไรวะเนี่ย
ต้องมางอนะงอนเฮ้ย
ใครง้อ
อะไรของมันวะ
ไม่รู้อยู่กับหนูทั้งวัน
มันมาจีบหนูเหรอ
ไม่รู้อะไรของเขาไม่รู้ค่ะเดี๋ยวก็พี่สาวเดี๋ยวก็อะไรจะจีบอะไรไม่รู้งง
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
แล้วจะยืนอยู่ตรงนั้นอีกกี่นาที
สวัสดีครับ
วันนี้ครับ
โคตรสนุกเลย
สนุกเรื่อง
ฮัลโหลเธอเดี๋ยวเขามานะ
ขับรถ
ว่าโอเค
เดี๋ยวเขามา
แฟนม้าเหรอ
ไม่ใช่
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ครับ
ไปส่ง
เราไปไหน
ม้ามีหลายม้ามีหลายเธออะ
ส่งโรงพยาบาลได้ไหม
อ๋อโอเค แค่ม้าเรียกทุกคนว่าที่รัก
ไม่ต้องรักคุณตำรวจไม่ต้องรัก
ปัญหาทุกอย่างก็จบค่ะ
จริงบนโลกเนี้ยเราต้องรักกันและสมานฉันท์กันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือชายชายหรือหญิง
รอตัดตรงนี้เออขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เดี๋ยวไปก่อนนะครับบอส
หญิงหรือหญิงชาย
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะงั้น ตรงไหนก็ตาม ก็คือที่รักหมดเลย
โอ๊ย
เฮ้ยเกือบเอากูไปกินแล้วเมื่อกี้อะ
หนูเห็นหมาโดนแล้วนะ
ยังไม่โดน
ไปคุยกับไอเด็กนู่นดีกว่าค่ะ
เฮ้ยขนม
เฮ้ย ว่า
แก๊งเมกากูไม่ทำแล้วนะสปอนเซอร์ไม่เข้า2 เดือนไม่เข้าเลย
กูเห็นแล้วมั้งกูเห็นแล้วมั้งลุงตั้งแต่วันนู้นแล้วล่ะ
เออนั่นแหละบอกไว้ไงเผื่อลืม
โอ้
สปอนเซอร์ไหนไม่เข้าอ่ะ
สปอนเซอร์อะไรไหมคะ
สปอนเซอร์ไม่เข้าเลย
สปอนเซอร์อะไรไหมคะ
สปอนเซอร์บอกว่าจะทำเสื้อให้ไม่ทำให้เลยอะสปอนเซอร์อะ
สปอนเซอร์ไม่เข้าก็ไปเอาเรดบูแทนดิ
ฮะฮะ ดีนะไม่เอาคาราบาวอะไรอะคนละสปอนเซอร์
ไม่เขาว่าเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เครื่องดื่ม
โอ้ปวดหัวเลย
ลุงทำสปอนเซอร์สูตรกระชายดิ
อะไรนะ
ช่วงนี้กำลังฮิตเลย
มาหนูขอเวลา1 นาที
อ๋อสุดยอด
สปอนเซอร์
นะคะ
ได้ครับ
สูตรกระชายดำชายขาวอะไรเงี้ย
โอเค เฮ้ย นักล่าของเถื่อนคืออะไรอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าสาม
51
ห้าแปด
52 53
ห้าเก้า
54
11
55 56
หกห้า
57
มาแล้วค่ะ
โอ้
59
ทำเวลาได้ดีทุกครั้งเลยอ่ะลูกแม่งโคตรตรงต่อเวลาเลยภูมิใจในตัวหนู หนูมาได้แบบตรงเวลาทุกครั้งที่หนูขอเนี่ย It's amazing
<laughs>
ทำได้ไงคะ
บ้านหนู
มือ
ต้องเป็นคนตรงเวลา
<laughs>
ถ้าหนูไม่ติดธุระ
ไม่รีบใช่ไหมคะเมื่อกี้
ไม่นะคะปกติแต่แค่ต้องให้ตรงเวลา
<laughs> แอบหอมนิดนึงหรือเปล่า
ไม่นะคะ แล้วไอ้เด็กนั่นไปไหนแล้วคะ
ดูเนี่ยนี่ตู้ไปดูดิไปดูมันดิ ซันจีแกจีบขนมหวานฉันเหรอ
ฮะหมดแล้วฮะ เอ้า
ถ้าไม่อยู่เฉยๆจะให้ตำรวจใส่กุญแจมือไว้นะ
ต้องถามชื่อขนม เขาวิ่ง
เด็กอย่างนี้มันต้องเครียด เอาความปัญญาอ่อนออก ดูมันเห็นปะมันอยู่เฉยๆไม่ได
อะไรอ่ะ
้
ไม่ผมอยู่ต่อหน้าคนอื่นมันจะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วถ้าจะอยู่ต่อหน้าเขาอ่ะคนเดียวอะ
เอ้าถามเขาดูดิ
น่ารักดีค่ะ
ใช่มันน่ารักมาก มันโคตร Amazing
นอกจากเสียงที่ดีไม่มีอย่างอื่นแล้วดีอ่ะ จริง
อ๋อ นิสัยก็ดีนะ
คิดดูก่อน <sighs> หนูมันอันเนี้ย มันกระดิดกระดิ่งอ่ะมันกระดิดกระดิ่งกว่าหนูอีกอ่ะมันเป็นผู้ชายที่กระดิดกระดิ่งอ่ะคนเนี้ย
ฮะ กระดิ่งกระดิ่งคืออะไรคะ
กระดิดกระดิ่งก็คือ มันกระแตอะลูกหนูรู้จักคำว่ากระแตไหม
แต่นี่มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหม
รู้จักกระต่ายอย่างเดียวค่ะ
กระแตอาสยามอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่มันคือกระแตมันกระแตนี่
ช่วยเอารถคัน สามคันในเมืองไปเก็บทีได้ไหมคะ
รถอะไรคะ
หนูเริ่มจะไม่ไหวกับเสียงมันแล้วค่ะ
คันไหนคะ
คันของน้าแป๊ะแล้วก็คันอีกคันหนึ่งอะค่ะแลมโบอะค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ของแปะก๊วยเหรอ
พี่แปะก่อนเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เขาไม่ได้
อ่ะหนูมี something กับแปะก๊วยเหรอ
something อะไรคะ
ไรแด
ไรแดดปะ
something อะไรคะ
มันแบบว่าหนูแอบชอบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แอบชอบยังไงคะ
นึกว่าหนูแบบว่าชอบกันเห็นนั่งรถมีอยู่พักหนึ่งเห็นแบบนั่งรถผ่านหน้าบ่อย
มันจบไปแล้วค่ะ
ๆ What มันเป็นแค่ once upon a time มาหรอ
ซันจิไปตีคนของกูเปล่า
เดี๋ยวนี้มาไม่ได้คุยกับลูกๆหลานๆเลยค่ะมาเหงาเหงา
น้องซันจิ
คะ
บอกมาไปสิ
อ่า
Today is happening
คอสบฮอนะพ่อนะพ่อ
<laughs>
เขาถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบอกไปสิ
อ๋อนี่เหรอ
แม่กูต้องแปลอังกฤษเป็นไทยอีก
วันนี้ไอ ไป make some pill มา
What is that? No!
อ๋ออ๋อโอเค
ซันจิน้องปตทโดนปล้น
เฮ้ย
วอเจ็ดด่วนวอเจ็ดด่วนเร็ว
หนูก็รู้ว่าเขามันบื้อพูดภาษาอังกฤษไอ้คน
มีเรื่องอ่ะ คุณขนม พี่
ว่า
เพื่อนหนูโดนตีอ่ะต้องไปแล้วอ่ะ
ใส่สูตรเลย
ขึ้นรถด่วนขึ้นรถด่วนใส่สุดใส่สุดใส่สุด
โอ้ย
เร็วมันปล้นเรา
พี่หนูต้องไปแล้วอ่ะดูแลตัวเองด้วยนะครับ
มันปล้นเรา
ก็อุ้มเขาไปด้วยสิ
ว่า มันจะไปด้วยเหรอ ไปด้วยไม่ได้มันอันตรายมากพี่ผมต้องรีบไปแล้วนะ
ไม่ ไม่ไม่
พี่พี่รู้ไหมอ่ะพี่รู้ผมก็ต้อง
แค่มีมึงไปก็อันตรายกว่าเดิมแล้ว
เร็ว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 กูหิวแสงไอ้ซันจิ
ไปได้แล้ว
โอเคครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ใคร ใส่เสื้อสีดำตีให้หมดเลยนะ
ใครใส่เสื้อสีดำที่มันมีด้านในคอเต่าแค่นั้นแหละ
แบบพี่ใช่ไหมแบบพี่ใช่ไหม
เออเออเออ
จริงๆซันจิบอกนะบอกหนูว่าจะไปนอนตั้งแต่5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะมา
มันนอนอยู่ค่ะตอนเนี้ย มันชอบนอนแบบถอดจิตลูก หลับใน ม้าคุยกับมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยหนูคุยกับมันรู้เรื่องด้วยเหรอ
เขาก็น่ารักดีนะคะ
นี่คือนิวเพชรหรือเปล่าลูก
นิว <laughs>
<laughs>